สวัสดีครับผมสิทธินันท์มริทองครับ NJ Story ทุกท่านครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผมได้สั่งซื้อชุดตรวจ ATK แบบน้ำลายมาหน้าตาแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะก็จะมาเทสให้ดูแล้วก็จะมาสอนวิธีการใช้งานด้วยสั่งซื้อที่ไหนนะครับผมไปค้นในเว็บไซต์แล้วก็เจอมาว่าเป็นของบริษัทนิซุกิ ซึ่งพอเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก็บอกว่าเขาได้รับการรับรองจากอย.มีเลขที่อย.ด้วยนะที่ 6400445 แล้วก็เลขที่กทสน 171/2563 ก็โอเคดูน่าเชื่อถือตามหน้าเว็บของเขานะเขาจะบอกราคาด้วยชุดละ90 บาทแล้วก็ที่สำคัญผมเข้าไปดูในเว็บของอย.แล้วก็มีเอกสารยืนยันว่าบริษัทนี้ได้รับการรับรองและชุดตรวจนี้ได้รับการรับรอง ก็ประมาณนั้นก็เลยสั่งซื้อมาสั่งวันจันทร์ได้วันเสาร์มีเก็บเงินปลายทางต่างหากชุดละ90 บาทเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่าใช้งานอย่างไรครับ โอ้โอ้ในกล่องในกล่องในกล่อง นี่ในชุดมาเป็นอย่างนี้เลยมีถุงมีอะไรมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปิดซองพลาสติกนี้ออกก่อน นะครับ ทำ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  ในชุดประกอบด้วยของอยู่ อันนี้น่าจะเป็นน้ำลายไม่ใช่น้ำลายที่ให้เราใส่น้ำลายเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำยา ก็คือเอาฝาเงี้ยแล้วก็ถ่ายมาออกไปมันจะมีขีดอยู่เขาบอกให้ถึงขีดที่กำหนด แล้วก็ อันนี้ เอาไว้จิ้มอันนี้ออกมาจิ้มจิ้มจิ้มออกมา แล้วก็อันนี้ เป็นแผ่นทดสอบนะครับเปิดเราต้องใช้งาน คำแนะนำคือให้เราอ่านคู่มือให้เรียบร้อยก่อน กลั้วน้ำลายในลำคอเพื่อใช้สำหรับเก็บตัวอย่างน้ำลายจนถึงขีด 2 ml ขีด 2 ml อ๋อขีดนี้มันมีเลข 2 อยู่จริงด้วยมันมีเลข 2 อยู่ตรงนี้นะครับขีด 2 ml มาเดี๋ยวเรามาเทสกันเริ่มจากวิธีการที่ 1เอาอันนี้ขึ้นมาอันนี้นะ โอเค เปิด นี้ออกหมุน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  ปึ๊บ แล้วเอาอันนี้ หมุนเข้าไป หมุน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  ได้แบบนี้หน้าตาแบบนี้ เรากลั้วน้ำลายครับที่อยู่ในลำคอ นี่นะ2 ml นะครับ น้ำลายหกแน่นอนอย่างเงี้ย ปิดฝา แล้วก็เขย่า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 เขาบอกให้เขย่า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 อ่ะจากนั้นก็เขย่าเขย่าเขย่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาชุดอันนี้ขึ้นมาชุด test แกะออกจากซองเลยนะครับ ชุด test หน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เราวางในแนวระนาบ ให้เราวางเป็นแนวระนาบนะครับแนวระนาบแบบนี้นะ จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เปิดฝาไอ้นี่แหละที่เราเขย่าเขย่าเมื่อกี้นะครับ เปิดฝาออกมา แล้วก็เอาที่ดูด บีบก่อนบีบปุ๊บ แล้วก็ดูดวุบ นี่คือน้ำลายของเรา จากนั้นค่อยๆหยด ค่อยๆหยดลงไป หยดเร็วไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวมันล้นออกมา ค่อยๆหยดลงไปช้าๆ สมมติว่าหยดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือจับเวลา 15 นาที ผลเนี้ยห้ามใช้เกิน 30 นาทีให้ใช้ไม่เกิน 15 นาที นาฬิกาตั้งเวลาเดี๋ยวผมจะจับเวลา 15 นาทีนะครับ 15 นาที อีก 15 นาทีมาเจอกันครับ พา ครับทุกท่านครับผมผลออกมาแล้ว 15 นาทีผ่านไป ปรากฏว่ามันขึ้นที่ขีด C ครับขีด C ขีดเดียวด้วยแต่ว่าพยายามจะให้ทุกท่านเห็นเนาะ แต่มันมองไม่เห็นน่ะมันเป็นขีดสีชมพูครับ มองไม่เห็นแต่ว่ามันขึ้นที่ขีด C แหละพยายามถ่ายรูปให้ดูแล้วก็ไม่สำเร็จนะฮะทีนี้การอ่านค่าของมันเนี่ย เขาบอกว่าถ้าขึ้นที่ C ผลเป็นลบครับเอ้ย ไม่ติดนะครับผมยังไม่มีเชื้อนะครับถ้าขึ้นที่ C และ T ผลเป็นบวก แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยหรือขึ้นที่ T อย่างเดียวอันนี้อ่านค่าไม่ได้ต้องตรวจใหม่สำหรับคำแนะนำก็คือถ้าเราตรวจแล้วมันขึ้น C กับ T ให้เราไปตรวจที่โรงพยาบาลไปตรวจอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็น ATK ก็ตรวจเองไว้ก่อนก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับชุดละ90 บาทผมว่าก็โอเคนะแล้วก็กลัวน้ำลายในคอลงมาแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ วิธีการหยดเข้าไปไอตัวหยดนะครับหยดเข้าไปตรงนี้นะหยดแค่2หยดก็พอไม่ต้องหยดเยอะผมหยดเยอะไปมันก็เลยขึ้นจางๆแต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้สำหรับการทดสอบชุดตรวจ ATK แบบน้ำลายราคา90 บาทซึ่งคาดว่าในอนาคตมันจะถูกลงอีกเรื่อยๆจริงๆก็เอามาตรวจเองก็ได้นะฮะเดือนสัปดาห์ละครั้งเนี้ย90 บาทผมว่าก็โอเคนะหรืออาจจะแบบ2สัปดาห์ครั้งเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองด้วยจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราไม่มีเชื้อนะเรามีเชื้อหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านใต้คลิปว่าถ้าท่านสนใจนะอยากจะลองสั่งซื้อมาทดสอบดูด้วยตัวท่านเองก็ลองดูครับแต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ได้สนับสนุนอะไรว่าต้องเป็นเจ้าไหนมีเจ้าไหนถูกกว่าก็ลองดูได้คือเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคือถามหลายๆท่านเนี่ยถามในตลาดว่าชุดตรวจแบบน้ำลายราคาเท่าไหร่เขาบอกว่า 200-300 บาทมันจะแพงกว่าแบบ swab แหย่จมูกซึ่งเราก็โหมันแพงเนาะแต่เราก็ไป search มาจนเจอได้ว่ามันมีชุดละ90 บาทขายอยู่ก็เลยลองสั่งมาแล้วมา test ให้ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธินันท์มริทองถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจคอมเมนต์พูดคุยกันแชร์คลิปนี้และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สิทธินันท์มริทอง NJ Story สวัสดีครับ